สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวี อีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องตัวของ อุบัติเหตุที่ใต้ บี ที เอส รัชโยธินแต่วันนั้นนะเฮีย ขับไปหลังจากเขาเกิดอุบัติเหตุแล้ว รถติด แล้วเฮียก็เห็นรถ บี เอ็ม Accord แล้วก็อ่าไรเดอร์แกร็บที่ไปนั่งอยู่ริมถนนแล้วนะครับ พอมาเห็นคลิปเนี่ยก็ทางก็อย่างที่ข่าวบอกนะว่า ตำรวจอย่าอย่าอันนี้ไม่ได้โทษตำรวจคือตำรวจยังไม่ได้เห็นคลิปเขาก็คิดว่าเป็นการ เข้าไปในพื้นที่คือเขาบอกว่าในพื้นที่ตรงนั้นนะในระหว่างรถสองคันเนี่ยตามกฎหมายแล้วคือ รถหนึ่งคันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย หนึ่งคันก็คือหนึ่งเลนก็คือต้องวิ่งไปในตามเลนของมันถูกปะ อ่า ทางตำรวจเนี่ยแต่ก็ในข้อกฎหมายแหละว่าถ้าประมาณนี้ก็คือประมาทร่วมก็คือเหมือนอาจจะมีการเบียดกัน เกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล้ม นะครับก็คือต่างคนก็ต่างไปชดใช้ในแต่ละฝั่งแล้วต่างคนก็ต่างซ่อม อ่ายานพาหนะของตัวเองแต่ตามคลิปเนี้ยพอดีเนี่ย โคตรโชคดีเลย นะครับโชคดีในในความโชคร้าย อ่าประมาณนั้นนะครับพอดีมีคลิปนึงนะครับเขาเป็นกล้องหน้ารถแล้วเขาจังหวะละก่อนก่อน บี เอ็ม พอดีนะครับก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งวิ่งแทรกเข้าไปอยู่ดีก็แทรกเลยนะครับไม่ได้แบบ มีอะไรมันมันไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าตามหลักจริงๆแล้วมันไปไม่ได้ถ้าดูตามคลิปมันเนาะมันไปไม่ได้ นะครับ ถ้าตามข้อกฎหมายเขาบอกว่า เหมือนสมัครใจเหมือนไรเดอร์คันคันนั้นนะสมัครใจมาอยู่ที่เสี่ยงภัย นะครับเมื่อเกิดขึ้นเมื่อเกิดอะไรขึ้นนะตรงนั้นก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองลงไป ไปเสี่ยงภัยถูกปะกลายเป็นว่าแบบ นักข่าวก็ ตีความไปมาว่าเอางั้นสรุปแล้วก็คือว่าที่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะปัจจุบันนี้กันที่อยู่ในช่องระหว่าง รถสองคันเนี่ยหรือจริงๆถ้าอย่างนั้นอะไอ้รถที่ทำการเบี่ยงไปทางช่องซ้ายสุดขวาสุดหรือระหว่างทางที่เป็นรถยนต์ก็เสี่ยงภัยกันหมดเลยถูกปะเฮียคิดว่าไอ้กฎหมายข้อนี้ควรจะเปลี่ยนนั่นแล้วเพราะว่าถ้าถ้าคุณจะจะเอากฎหมายในหูกฎรู้สึกว่าพรบหรือกฎหมายเนี้ยเก่ามากนะสำหรับมอเตอร์ไซค์หรือจราจรซึ่งมัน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 เปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนไปแบบโอ้โห เยอะไปหมดแล้วมอเตอร์ไซค์เยอะขึ้นอย่างอย่างเห็นได้ชัด คุณลองคิดดูถ้าเอามอเตอร์ไซค์ขี่ตามตามกันเลนละหนึ่งคัน นู่นว่าไปถึงเชียงใหม่จริงแล้วถ้าคุณขับรถจากสมมติว่าขับรถจากรามอินทราเพื่อจะไปเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยวิ่งไปตามๆถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะ ก็ประมาณว่าแบบน่าจะแบบ ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงกว่าถึงเซ็นทรัลเวิลด์ ถามหน่อยว่า ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเป็นข้าราชการทั่วไปขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่แบบนั้นถูกปะพฤติกรรมมันเป็นแบบนั้นแล้วแต่เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นคือความประมาทของมอเตอร์ไซค์คันที่สองที่แทรกเข้าไปซึ่งมันแทรกไม่ได้อยู่แล้วดูจังหวะแล้วเขาไม่มีเบรกเลยเหมือนเขาตั้งจงใจที่เขาจะวิ่งเข้าไปเลย เหมือนหนีอะไรมาสักอย่างเลยถ้าตามแบบดูจากลักษณะท่าทางแล้วคือเหมือนหนีอะไรมาสักอย่างหรืออาจจะ มีอะไรบางอย่างที่ เราไม่ทราบนะครับแล้วแทรกไปขนาดนั้นอ่ะ จริงๆกฎหมายพวกนี้ก็มีหลายหน่วยงานหรือหลาย ทีมหลายองค์กรที่เขาพยายามที่จะไปแก้ไขของมันเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคนเราซื้อมอเตอร์ไซค์มาเพื่อขี่ตามกันนะนะ เฮียว่าไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่หนึ่งคือถ้าคุณไม่ประมาทคุณรู้อยู่แล้วไปไม่ได้คุณก็แค่เบรกแล้วคุณก็รอจังหวะไปมันก็จะไม่เกิดกฎหมายไอ้ไม่ไม่ก็มันก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุถูกไหมครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับยังไงก็การคอมเมนต์เนี่ยขอให้คอมเมนต์ที่อยู่ในตามหลักคำว่าสุภาพไม่มีการ คลิปนี้ที่มาบอกคือตำรวจยังไม่เห็นคลิปนะแต่ตอนนี้ไรเดอร์แกร็บอ่ะ ก็ได้ทำการไปที่โรงพักใหม่นะครับเพื่อทำการแจ้งความใหม่เพราะว่าดูแล้วมันคือความประมาทของมอเตอร์ไซค์คันนั้นจริงๆมันจะบอกว่าประมาทร่วมไม่ได้ ถ้าเฮียมานั่งทุกคนมองก็คือไอ้มอเตอร์ไซค์คันที่สองอ่ะประมาทที่วิ่งเข้าไป ถ้าคุณไม่วิ่งเข้าไปก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุถูกไหมครับ ต่างคนต่างไม่ประมาทมันจะไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยคำว่าสุภาพนะครับไม่ด่าทอฝ่ายตรงข้ามนะครับ มัน ต้องขอบคุณรถคันนั้นจริงๆที่นำเขาว่าคันนั้นน่ะเขาเอาคลิปมาเผยแพร่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พิมพ์ว่าเอออยากให้ช่วยแชร์เฮียเพจเพจ เพจเฮียก็แชร์นะครับหลายๆเพจก็ช่วยกันแชร์เพื่อให้เขาเห็น นะครับเพจเฮียก็จะเป็นเพจที่ Food Delivery Story by เฮียตี๋ เอ เอ็ม เอ็น ที วี เนาะก็ยาวนิดนึงนะครับต่อจากเพจเดิมมานะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง เอ เอ็ม เอ็น ที วี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ